ตามนะครับที่เราทราบเรื่องของสวคนดังก็คือสวกิตติศักดิ์นะครับโดนแจ้งนะครับโดนให้ไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับที่ไปพานะครับมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้มีชายชุดดำเข้าไปบุกที่วัดบางคลานซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปที่วัดได้นะครับหลังถูกบุกยึดนะครับก็คือมีการบุกยึดแล้วเจ้าอาวาสเองทุกวันนี้ก็ยังเข้าไปไม่ได้นะครับซัดเงินหายหนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านชาวบ้านลั่นถึงสวเวรกรรมมีจริงนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ก็คือเจ้าอาวาสวัดเองนะครับเจ้าอาวาสที่จะต้องเข้าไปดูแลยังเข้าไปในวัดไม่ได้และก็รู้สึกว่าจะมีเงินหายไปหกสิบสี่ล้านนะครับเจ้าอาวาสยังเข้าวัดไม่ได้หลังถูกบุกยึดไวยากรณ์แฉรวมเงินหายหนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้าน ชาวบ้านลั่นถึงนะครับสวเวรกรรมมีจริงนะท่านด้านบรรยากาศเงียบเหงาไร้คนคึกคักจากกรณีนะครับชายหัวเกรียนสวมชุดดำเกือบยี่สิบคนบุกยึดวัดหิรัญญารามนะครับหรือวัดหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรและบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายของพระสงฆ์คนงานในวัดและไวยากรณ์วัดที่อยู่ในกุฏิจนทำให้เจ้าอาวาสวัดบางคลานและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับหลายรายเหตุเกิดวันที่หกเมษายนจนกระทั่งบิ๊กโจ๊กได้ลงพื้นที่นะครับจังหวัดพิจิตรสั่งดำเนินการจับกุมนะครับชายชุดดำกว่ายี่สิบราย เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพฤษภาคมภายหลังจากที่นายกิติศักดิ์นะครับรัตนวราหะสวคนดังพร้อมด้วยนายดุสิตคำศิลาผู้ใหญ่บ้านตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพทับช้างได้เดินทางมามอบตัวเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกแล้วนั้นรายงานแจ้งว่าตำรวจได้แจ้งสามข้อหานะครับหนึ่งก็คือผู้ใช้จ้างวานสองร่วมกันบุกรุกเคหสถานสามทำร้ายร่างกายผู้อื่นข่มขืนบังคับทำร้ายร่างกายให้ได้รับบาดเจ็บและบังคับจิตใจหลังถูกสวกิตติศักดิ์นะครับสวนะครับและนายดุสิตนะครับได้รับฟังข้อกล่าวหาของตำรวจในเบื้องต้นไม่ขอให้การใดๆทั้งสิ้นและจะเดินทางมาให้การกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งนี้นะครับพระครูพิสุทธิรากรเจ้าอาวาสวัดหิรัญญารามเผยว่านะครับอาตมาได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดมาตั้ง มาแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าวัดปฏิบัติหน้าที่ภายในวัดได้เนื่องจากยังมีกลุ่มคนที่เป็นลูกศิษย์อดีตเจ้าวาดใช้อภิสิทธิ์ยึดวัดอยู่จนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าจะมีการฟ้องร้องขึ้นศาลต่างๆแล้วก็ตาม สำหรับนะครับปัญหานั้นเมื่อได้รับตำแหน่งเป็นรักษาการในช่วงนั้นได้ไปตรวจสอบก็พบข้อพิรุธมากมายในการถอนเงินมาเป็นจำนวนหลายสิบล้านบาทแล้วไปเจอกับเอกสารซื้อธนบัตรอีกสิบเจ็ดล้านบาทเลยทำให้ ฝั่งลูกศิษย์ของเจ้าวาดคนเก่าไม่พอใจเลยไปติดต่อให้สวเข้ามาเคลียร์ให้มาดูแลแต่สวบอกว่าเป็นคำสั่งของสนชแต่จริงๆแล้วไม่ใช่สวได้แอบอ้างว่าได้รับคำสั่งจากสนช ท่านเจ้าวาดเลยได้แต่งตั้งให้สวเป็นประธานกรรมการตรวจสอบโดยมีรายการให้ครบหมดแล้วแต่สวไม่ยอมลงชื่อเซ็นรับทราบ ท่านเจ้าวาดเลยหาวิธีอื่นเพื่อให้การตรวจสอบดำเนินการไปได้แล้วปลดสวลงจากประธานเลยทำให้สวไม่พอใจเลยเกิดนะครับเรื่องบานปลายเกิดขึ้นขณะนี้อาตมายังเข้าวัดไม่ได้เนื่องจากถูกยึดวัดและยึดกุญแจอาตมามาวนไปดูวัดหลายครั้งนะครับกำหนดอ่าทำทำไมกฎหมู่ชอบอยู่เหนือกฎหมายด้านนายพร ปั้นเพ็ง ไวยากรณ์วัดบางคลานเปิดเผยว่าเมื่อได้เข้ามาดำรงตำแหน่งจึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบทรัพย์สินจึงได้พบการทุจริตมากมายแบ่งออกเป็นหลายประเด็นแล้วได้ส่งฟ้องไปหมดแล้วและได้ตรวจสอบบัญชีวัด ยี่สิบ ประเด็นได้พบ ห้าถึงหก บัญชีที่ถูกถอนไปแล้ว หายไปประมาณ เก้าสิบห้า ล้านบาทและมีอีก หก ล้านบาทได้ถูกทำบัญชีแบบตบตาได้ทำการโอนถ่ายบัญชีแต่ไม่แจ้งว่าโอนจากไหนแต่มาจ่ายจากบัญชีเงินสดนะครับอีกบัญชีรวมเงินนะครับที่เห็นเป็นตัวเลขแน่ๆแล้วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท นายเพ็ญจุลพันธ์ชาวบ้านตำบลบางคลานกล่าวว่าการที่สวมายุ่งกับวัดนั้นคิดว่าเป็นถึงระดับสวน่าจะทำตัวเป็นกลางเป็นที่นับถือของจังหวัดพิจิตรแต่กับแต่ท่านนะครับกลับทำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสียแต่ท่านปิดวัดจริงท่านก็ต้องรับผิดชอบแล้วเรื่องที่ท่านสวเอาข้าวให้ชายชุดดำที่มาบุกวัดกินถ้าผมไปขอบ้างท่านจะให้กินไหม ตอนนี้นะครับพี่น้องชาวตำบลบางคลานซึ่งผมเป็นหนึ่งในชาวบ้านตำบลบางคลานอยากให้พี่น้องทุกคนหันหน้ามาคุยกันและช่วยกันกรรมมันมีจริงมันจะตามทันตัวผมเองก็ฝากพี่น้องชาวบางคลานร่วมกันช่วยด้วยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันลองให้โอกาสเจ้าอาวาสคนใหม่ได้ทำงานเพื่อให้วัดได้ดีขึ้นสำหรับชายชายชุดดำนั้นเกิดที่วัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานหลวงพ่อเงินพระเกจิอาจารย์ชื่อดังตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรเป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าชายฉกรรจ์ชุดดำปิดวัดทำร้ายร่างกายพระสงฆ์และไวยากรณ์และชาวบ้านภายในวัดเมื่อวันที่ หก เมษายน สองห้า ห้าหกหก ที่ผ่านมาและตำรวจสภ.โพนทะเลจังหวัดพิจิตรออกหมายเรียกนายกิติศักดิ์รัตนวราหะสวที่เชื่อมโยงกับชายชุดดำดังกล่าวโดยบรรยากาศที่วัดบางคลานเป็นไปด้วยความเงียบเหงาไม่มีนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อเงินเหมือนแต่ก่อนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอ๊ะ เกิดเหตุการณ์ ตั้งแต่ ครับเมษา เมษา แล้วทำไมนะครับเจ้าวาดองค์ปัจจุบันถึงไม่สามารถเข้าไปได้ มีอิทธิพลเหนือกฎหมายหรือว่ายังไงนะครับหรือว่ายังไงตำรวจนะครับได้แจ้งสามข้อหาสวกิติศักดิ์แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านคดีพัวพันชายชุดดำบุกยึดวัดหลังดอดมอบตัวเงียบนะครับ กิตติศักดิ์รัตนวราหะสวคนดังหลบสื่อดอดมอบตัวเงียบตำรวจแจ้งสามข้อหาพัวพันคดีชายชุดดำวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรแต่ยังไม่ควบคุมตัวเหตุแสดงความบริสุทธิ์ใจนี่แหละครับอย่างที่บอกว่าจะใช้วิธีนี้อยู่แล้วครับเข้าไปนะครับและตำรวจก็จะไม่ควบคุมตัวเพราะฉะนั้นอนาคตที่เกิดขึ้นถ้าจะออกหมายเรียกประชาชนช่วยออกข่าวแบบนี้ให้มันดังๆเพื่อให้ประชาชนคนนั้นเขารู้เขาจะได้เข้ามานะครับติดต่อกับเจ้าหน้าที่ จะได้แฟร์ๆทุกฝ่ายทำได้ไหมนะครับคุณเจ้าหน้าที่จากกรณีชายหัวเกรียนนะครับสวมชุดดำเกือบยี่สิบคนบุกวัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรแล้วบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายพระสงฆ์คนงานของวัดและไวยากรณ์ที่อยู่ในกุฏิจนทำให้เจ้าอาวาสวัดบางคลานและชาวบ้านได้รับบาดเจ็บหลายรายเหตุเกิดเมื่อวันที่หกเมษายนจนกระทั่งบิ๊กโจ๊กลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรสั่งการจับกุมชายชุดดำฝ่ายี่สิบราย ล่าสุดเมื่อวันที่เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนายกิตติศักดิ์สวคนดังพร้อมด้วยนายนะครับยุ นายสติคำศิลาม ผู้ใหญ่บ้านตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพทับช้างเข้าพบพันตำรวจโทปะพาสอินถารองผกกซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนสภ.โพทะเลตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนลงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก แล้วโดยทั้งคู่ได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาอย่างเงียบๆไม่ให้สื่อมวลชนรับทราบทั้งนี้ตำรวจได้แจ้งสามข้อหานะครับหนึ่งก็คือผู้ใช้จ้างวานสองร่วมกันบุกรุกเคหสถานสามทำร้ายร่างกายผู้อื่นข่มขืนบังคับทำร้ายร่างกายร่างกายนะครับให้ได้รับบาดเจ็บและบังคับจิตใจหลังจากนายกิติศักดิ์และนายดุสิตได้รับฟังข้อกล่าวหาของตำรวจในเบื้องต้น ไม่ขอให้การใดๆทั้งสิ้นและเดินทาง มาให้การกับพนักงานสอบสวนภายหลังเบื้องต้นตำรวจไม่มีการจับกุมเนื่องจากนายกิตติศักดิ์สวและนายดุสิตผู้ใหญ่บ้านมาแสดงความจำนง พบพนักงานสอบสวนซึ่งเดิมพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกวันที่หนึ่งแต่นายกิตติศักดิ์และนายดุสิตเดินทางมามอบตัวก่อนนัดตำรวจนะครับถึงเห็นว่าสวมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและมีตำแหน่งเป็นสวจึงปล่อยตัวไปนี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมก็ข้องใจเหมือนกันครับถ้าเป็นประชาชนธรรมดาป่านนี้คุณก็คงจะจับเข้าคุกโดยไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับรองผู้กำกับการนะครับสอบสวนสภ.โพธิ์ทะเลกล่าวว่านายกิติศักดิ์สมาชิกวุฒิสภาและนายดุสิตคำศิลาผู้ใหญ่บ้านยังไม่ได้ให้การในรายละเอียดของคดีแต่อย่างใดและจะมาให้การในภายหลังพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาจำนวนสามข้อหาประกอบไปด้วยผู้เป็นผู้ใช้และจ้างวานบุกรุกเคหสถานและทำร้ายผู้อื่นนะครับให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสประกอบกับนายกิติศักดิ์และนายดุสิตได้แสดงความบริสุทธิ์ใจเข้าพบพนักงานสอบสวนเองนะครับจึงยังไม่มีการควบคุมตัวไว้แต่อย่างใดและจึงปล่อยตัวไปในที่สุดสำหรับกรณีชายชุดดำนั้น เหตุเกิดที่วัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานวัดหลวงพ่อเงินพระเกจิอาจารย์ชื่อดังตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรเป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีชายฉกรรจ์ชุดดำปิดวัดทำร้ายร่างกายพระสงฆ์ไวยากรณ์วัดและชาวบ้านภายในวัดเมื่อวันที่หกเมษายนสองห้าหกหกที่ผ่านมาและตำรวจสภ.โพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรออกหมายเรียกนายกิตติศักดิ์รัตนวราหะสวที่เชื่อมโยงชายชุดดำดังกล่าวโดยบรรยากาศที่วัดบางคลานเป็นไปด้วยความเงียบเหงาไม่มีนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนเข้ากราบไหว้หลวงพ่อเงินเหมือนแต่ก่อนนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นณตอนนี้แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมสงสัยว่าเกิดเรื่องตั้งแต่เดือนเมษาจนยันวันนี้นะครับก็คือพฤษภาคมแล้วนะครับจะสิ้นพฤษภาคมแล้วเนี่ยนะครับทำไมนะครับเจ้าวาดยังไม่สามารถเข้าไปอยู่ในวัดได้ นะครับยังไม่สามารถเข้าไปอยู่ในวัดได้ทำไมล่ะครับมีอิทธิพลมากกว่ากฎหมายพวกเขาอยู่เหนือกฎหมายแล้วครับเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายไม่สามารถจะทำอะไรพวกนี้ได้เลยเหรอ เป็นแบบนี้เหรอครับนี่แหละครับสิ่งหนึ่งซึ่งประชาชนอย่างผมก็ข้องใจอยากจะถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับการที่จะให้นะครับเกิดเรื่องแบบนี้และปล่อยระยะเวลามายาวนานแบบนี้ นะครับเรื่องคดีดำเนินไปอันนี้เราไม่ว่านะครับแต่จริงๆแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หกเมษายนจนนี้นะครับจะเข้า สองเดือนแล้ว เจ้าวาดยังไม่สามารถเข้าวัดได้มันคืออะไรครับฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับดูแลเรื่องนี้เพราะถ้าแบบนี้ประชาชนอย่างผมจะรู้สึกถึงความปลอดภัยได้อย่างไงถ้าเจ้าหน้าที่ ไม่ควบคุมให้ดีแล้วเจ้าหน้าที่ไม่จัดการเรื่องนี้ได้ ประชาชนจะรู้สึกมั่นใจในเจ้าหน้าที่แล้วรู้สึกถึงความปลอดภัยที่ให้เจ้าหน้าที่ดูแลได้อย่างไรฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ